เมฆสีขาวเลยจ้า เพราะว่าบนภูเขานั้นหิมะกำลังตกจ้า อากาศค่อนข้างหนาวหนาวเลยทุกคนหนาวเลยนะคะ ภูเขาสวยมากผ่อนนะคะ เป็นเป็นช่วงพักพักผ่อนประจำปีเลยนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วแอนจะทำงาน เจ็ด วันนะคะ ออกจากบ้านก็เจ็ดโมงเข้าบ้านอีกทีก็สามทั้งนั้นเลยจ้ะนำมาทำนำมาประยุกต์เอาอร่อยเหมือนเดิมจ้าเลย ที่แบบว่าเออสนใจฉันหน่อยคุยกับฉันหน่อยผ่อนนะคะ ภาพนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เราไปเที่ยวภูเขาหิมะมานะคะ ก็เป็นวิวนะคะ แอนก็เก็บตกเล็กๆน้อยๆกับธรรมชาติบอกเลยว่ากะทิกระป๋องคือแบบว่าสูตรเข้มข้นทุกคนคือ อืมหอมมากๆนะคะ ความที่เป็นแบบธรรมชาติเลยคุณภาพสนทนากันนะคะ ก็เป็นเหมือนเดิมทุกวันอยู่ด้วยกันทุกวันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะว่าสบายดีไหมเธอทำอะไรบ้าง ที่ทำวัตถุดิบของเรานะคะ ใส่ไปเลยจ้า เดือดเดือดอุ้ยหอมมากๆ ขั้นตอนนี้คือแบบว่าท้องร้องเลยจ้าหิวข้าวมากทิแล้วจ้าเสียดายนะคะ ที่ตกค้างอยู่ในถ้วยเนาะแอนก็ใส่น้ำเปล่าลงไปจ้าคนๆสักนิดนึง เดี๋ยวรอให้น้ำแกงเดือดนะคะพักผ่อนนะคะ เป็นเป็นช่วงพักพักผ่อนประจำปีเลยนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วแอนจะทำงาน เจ็ด วันนะคะ ออกจากบ้านก็เจ็ดโมงเข้าบ้านอีกทีก็ซาแกงกันเลยจ้ะตั้งหม้อให้ร้อนเลยนะคะ เทกะทิเราลงไปเลยจะได้คุยกันทุกคน เพราะว่าเราหยุดใช้โทรศัพท์ เราหยุดเล่นโซเชียลนะคะ ก็จะเป็นความแฮปปี้ของพ่อบ้านเล็กๆน้อยๆ ฉันถามเธอว่าสบายดีไหม เธอตอบฉันหน่อยอ่าประมาณนี้ทุกคนนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่โอเคอ่าพักปากเมนูคิดถึงคนที่บ้านค่ะ คิดถึงคนที่เรารักนะคะ เป็นเมนูง่ายๆแล้วก็ชอบมากๆ ชอบกันทั้งบ้านเลยนะคะ ตอนเช้าเนาะแล้วก็แกงตอนเย็นก็ละลายพอดีจ้าใส่ใบมะกรูดพริกแกงแล้วก็กะทิเป็นกะทิสำเร็จนะคะ เข้มข้นมากๆเลย ที่แบบว่าเออสนใจฉันหน่อยคุยกับฉันหน่อย ก่อนนู้นแอนได้กลับเมืองไทยนะคะ คุณยายก็เก็บไว้ให้ถุงใหญ่ ๆ เลยนะคะ แอนก็ได้ทำการแพ็คใส่ตู้เย็นแช่แข็งไว้ค่ะ กินได้ตามด้วยพริกแกงแล้วก็ใบมะกรูดใส่ไปพร้อมกันเลยนะคะ เพื่อมันจะได้หอมๆค่ะ เพราะว่าใบมะกรูดของเราเป็นใบมะกรูดประมาณเกือบสองปีเลยทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้ทำทานทุกวันนะคะ นานๆจะได้ทานสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็มีความคิดถึงและก็ห่วงใยคุณยายจ้ะ มีทั้งใบมีทั้งยอดมีทั้งดอกคือมาครบครันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องในที่เราต้มไว้แล้วนะคะ แช่ช่องฟิตไว้จ้าค่ะ ใส่ใบขี้เหล็กเราลงไปจ้า เป็นแบบสำเร็จมาในแบบกระป๋องนะคะ มีทั้งดอกทั้งใบนะคะ ขมกำลังดีเลยจ้ะเป็นหนึ่งคนนะคะ ประมาณนั้นเลยจ้าอ่าเดี๋ยวรอให้เดือดสักครู่นะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดสักครู่ อันนี้ก็เป็นน้ำแบบว่าหางกะทิแล้วจ้าเสียดายนะคะ ที่ตกค้างอยู่ในถ้วยเนาะแอนก็ใส่น้ำเปล่าลงไปจ้าคนๆสักนิดนึง เดี๋ยวรอให้น้ำแกงเดือดนะคะแกงกันเลยจ้าตั้งหม้อให้ร้อนเลยนะคะ เทกะทิเราลงไปเลยจักผ่อนนะคะ เป็นเป็นช่วงพักพักผ่อนประจำปีเลยนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วแอนจะทำงานเจ็ดวันนะคะ ออกจากบ้านก็เจ็ดโมงเข้าบ้านอีกทีก็สานสนทนากันนะคะ ก็เป็นเหมือนเดิมทุกวันอยู่ด้วยกันทุกวันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะว่าสบายดีไหมเธอทำอะไรบ้าง ที่ทำมาแช่แข็งไว้นะคะ เวลาเราจะทานก็เอาออกมาไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ ตอนเช้าเนาะแล้วก็แกงตอนเย็นก็ละลายพอดีจ้าใส่ใบมะกรูดพริกแกงแล้วก็กะทิเป็นกะทิสำเร็จนะคะ เข้มข้นมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูแลเราเป็นอย่างดีเนาะกันนะคะ ตอนเช้าเนาะแล้วก็แกงตอนเย็นก็ละลายพอดีจ้าใส่ใบมะกรูดพริกแกงแล้วก็กะทิเป็นกะทิสำเร็จนะคะ เข้มข้นมากๆได้คุยกันทุกคนเพราะว่าเราหยุดใช้โทรศัพท์ เราหยุดเล่นโซเชียลนะคะ ก็จะเป็นความแฮปปี้ของพ่อบ้านเล็กๆน้อยๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะนำมาทำนำมาประยุกต์เอาอร่อยเหมือนเดิมจ้าเป็นหนึ่งคนนะคะ ประมาณนั้นเลยจ้าอ่าเดี๋ยวรอให้เดือดสักครู่นะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดสักครู่ อันนี้ก็เป็นน้ำแบบว่าหางกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูแลเราเป็นอย่างดีเนาะเมนูคิดถึงบ้านนะคะ เมนูนี้ค่ะ คิดถึงคนที่บ้านเลย เดือดแล้วจ้าสุกได้ที่แล้วนะคะ มีความออกขมนิดๆของ retire เลย <laughs> อยากจะใช้ชีวิตเกษียณแล้วจ้า ประมาณนั้นเลยนะ ต้องคิดว่า เออ ถ้าเราเกษียณแล้วเรามาอยู่ที่นี่ดีไหมไว้นะคะ สวยงามมาก ขาวจั๊วะเลยทุกคนขาวจั๊วะทำความสะอาดมาอย่างดีเลยนะคะ จากซุปเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ก็จะมาเริ่มวิธีเลย ที่แบบว่า เออ สนใจฉันหน่อย คุยกับฉันหน่อย พักผ่อนนะคะ เป็นเป็นช่วงพักพักผ่อนประจำปีเลยนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วแอนจะทำงานเจ็ดวันนะคะ ออกจากบ้านก็เจ็ดโมงเข้าบ้านอีกทีก็สาเลย ที่แบบว่า เออ สนใจฉันหน่อย คุยกับฉันหน่อย ชีวิตมันซ้ำซากจำเจทุกคนเราก็ต้องแบบว่าปรับเปลี่ยนทิศทางไปนะคะ ก็เอาที่ใจรัก เอาที่เราชอบเลยนะคะ อ่า ส่วนพ่อบ้านบ้านนี้ก็เกษียณแล้วจ้า แต่ก็ชอบ สวัสดียามเช้าอเมริกา Good morning everyone นะคะแปดโมงสามสิบจ้า ได้เวลา breakfast นะคะ บอกเลยว่ากะทิกระป๋องคือแบบว่าสูตรเข้มข้นทุกคนคือ อืม หอมมากๆนะคะ ความที่เป็นแบบธรรมชาติเลยคุณภาพปิดฝาไว้สักครู่ค่ะ เดี๋ยวก็ทานได้แล้วค่ะทุกคนจ๋าทำง่ายๆเลย สไตล์แม่บ้านต่างแดนนะคะทุกคน อาหารกระป๋องอร่อยทุกคนเอ้ยหอมมากๆ ใส่เนื้อลงไปเลยจ้านะคะ ต้มแบบว่านุ่มละมุนลิ้นมากๆ ต้มคือมีวันหยุดเวลาเราได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์แบบนี้คือมันโล่งทุกคนนะรู้สึกสบายใจนะคะ อยากจะแบบว่านะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ดูแลเราเป็นอย่างดีเนาะก่อนนะคะ ภาพนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เราไปเที่ยวภูเขาหิมะมานะคะ ก็เป็นวิวนะคะ แอนก็เก็บตกเล็กๆน้อยๆกับธรรมชาติสนทนากันนะคะ ก็เป็นเหมือนเดิมทุกวันอยู่ด้วยกันทุกวันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะว่าสบายดีไหม เธอทำอะไรบ้าง ที่ทำได้ประมาณเกือบสองปีเลยทุกคน เพราะว่าเราไม่ได้ทำทานทุกวันนะคะ นานๆจะได้ทานสักครั้งหนึ่งนะคะ ก็มีความคิดถึงและก็ห่วงใยคุณยาย หลายร้อยเอเกอร์เลยสำหรับเอ่อเจ้าของหนึ่งคนนะคะ คือแบบว่ากว้างสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ จะบอกเลยว่ากะทิกระป๋องคือแบบว่าสูตรเข้มข้นทุกคนคือ อืม หอมมากๆนะคะ ความที่เป็นแบบธรรมชาติเลยคุณภาพงานเธอเป็นแบบไหน เพื่อนเธอเป็นยังไง เธอมีความสุขดีไหม บอกเลยว่ากะทิกระป๋องคือแบบว่าสูตรเข้มข้นทุกคนคือ อืม หอมมากๆนะคะ ความที่เป็นแบบธรรมชาติเลยคุณภาพทุ่มจ้านะคะ ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นทุกคนเวลาเรามีกูดแช่แข็งนะคะอ่าใบมะกรูดนี้ก็มีความหมายมากๆทุกคนคุณยายยังมีชีวิตอยู่นะคะ เมื่อปีที่แล้วนะ ปีกลับนะคะ แอนนี่ bye bye นะ good night ทุกคนนะคะ good night good night ก้อนเมฆสีขาวเลยจ้า เพราะว่าบนภูเขานั้นหิมะกำลังตกจ้า อากาศค่อนข้างหนาวหนาวเลยทุกคนหนาวเลยนะคะ ภูเขาสวยมากสนทนากันนะคะ ก็เป็นเหมือนเดิมทุกวันอยู่ด้วยกันทุกวันก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะว่าสบายดีไหม เธอทำอะไรบ้าง ที่ทำก็เป็นวันหยุดของเรานะคะ ทุกคนเราก็จะมาทานอาหารนอกบ้านกันค่ะสำหรับมื้อเช้านะคะ มื้อเย็นเราก็จะทานที่บ้านนะคะวิวสวยๆนะคะ road trip เอามาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ก็เป็นเอ่อเป็นฟาร์มซะส่วนใหญ่นะคะ ปลูกหญ้าให้สัตว์นะคะ ก็วันนี้ฝนไม่ตกจ้า อากาศดีนะคะ พากันออกมานอกบ้านค่ะ ก็เป็นช่วงเวลาที่จะได้พูดคุยทักทายกันน้ำทุ่มจ้านะคะ ก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นทุกคนเวลาเรามีของใบขี้เหล็กนะคะอ่าแกงใส่เครื่องในนะคะ ผ้าขี้ริ้วอร่อยมากๆทุกคนจ๋าหอมใบมะกรูดนะคะนะไม่เป็นไรความสุขอยู่ที่ใจนะคะ นอนหลับฝันดีค่ะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ ทุกคนจ๋าใช้ชีวิตให้มีความสุขกินอิ่มนอนหลับที่เริ่มเดือดแล้วจ้า เราใส่พริกแกงลงไปใส่ใบมะกรูดลงไปหอมได้ที่แล้วจ้า
อันนี้ไปแล้วอะ
พอเดือดแล้วเราก็จะตามด้วย
อืม
อร่อยทุกคนเอ้ยหอมมากๆ ใส่เนื้อลงไปเลยจ้านะคะ ต้มแบบว่านุ่มละมุนลิ้นมากๆ ต้มคือมีวันหยุดเวลาเราได้ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์แบบนี้คือมันโล่งทุกคนนะรู้สึกสบายใจนะคะ อยากจะแบบ